พี่ตัวใหญ่มากเลย อีกนานไหมครับผมจะตัวใหญ่แบบพี่ สวัสดีครับผมคือฉลามตัวเล็กนะครับ <coughs> ความฝันของผมก็คือผมจะกลายเป็นปลาตัวใหญ่ให้ได้โอ้ตรงนู้นปลาตัวใหญ่ที่ใช้ Robux ใช่ไหม โอ้มีดาบตรงนั้นด้วย โอเคครับความฝันผมอยู่ไม่ไกลครับ <laughs> วิทยาศาสตร์ตั้งอยู่ข้างหน้านี่คือ map การกลายร่างฉลามการกลายร่างปลาจากตัวเล็กตัวน้อยตัวนี้ให้กลายเป็นปลาตัวใหญ่ เริ่มต้นมาฉลามนั้นต้องกินปูเจ้าปูสวัสดี กัดทีละ3กัดช้ามากค่อยๆกัด ผมต้องใช้แรงเอื่อยในการว่ายน้ำไปค่อยๆไปค่อยๆกัด เมื่อไหร่ผมจะได้กินปู เจ้าปู เจ้าปูมาเป็นอาหารให้หน่อย auto attack ได้โอเค ไม่ต้องซื้อ อันนี้คืออะไรเนี่ย gem shop rebirth อีกแล้วเหรอ เฮ้ยนายมาแย่งเราทำไม นี่มันปูของเรานะ อ๋อแต่เราได้ด้วยโอเคไม่เป็นไรนายขอบใจมาก เราได้ปลาคูณ1ปลาอะไรเนี่ยอ๋อกลายเป็นปลาตัวนี้ เรากลายเป็นปลาตัวนี้อันนี้คือตัวก่อนหน้า เป็นสีฟ้า แล้วก็กลายเป็นปลาตัวนี้ damage 6มีปูตรงนี้มี lobster ด้วย lobster ดีกว่า damage 6ปลากินปลาได้ด้วยใช่ไหมเนี่ยโธ่เจ้าปลา โอ้เอาเขาสู้เขาสู้เขาสู้ <laughs> ทำไมตัวอื่นไม่สู้ตัวนี้สู้เพื่อนช่วยกินหน่อยเร็ว ช่วยกันกิน เพื่อนมากินตัวนี้สิเพื่อน lobster อร่อยนะ ทำไมเพื่อนเดินไปเดินมาล่ะ เพื่อนน่ากลัวมาก เย้เรากลายเป็นเพื่อนแล้ว damage เท่าไหร่เนี่ย15ทำไมขึ้นมาเยอะจัง กลายมาเป็นอะไรเนี่ยตัวละโอ้ ดูซะก่อนครับโอ้โหแค่แป๊บเดียวเวลาไม่นานฮะเราสามารถกลายมาเป็นฉลามตัวนี้ได้ damage 46นะครับตัวก่อนหน้าคือตัวนี้ เป็นปลาดาบ swordfish แต่ว่าตัวนี้เท่กว่า damage 46เลือด140สู้บอสได้หรือยังตรงนั้น นี่แน่ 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 <laughs> เอาได้แคูณคืออะไรอ๋อ drop สัตว์เลี้ยง drop สัตว์เลี้ยงใช่ไหม ใช่ สัตว์เลี้ยงเพิ่มอะไรอ่ะ เพิ่มโชค 3% ได้แมวอีกตัวหนึ่งแมวเพิ่ม XP 3% Orchid Fish โอ้ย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 เลือดเลือดเลือด โอ้กินไม่ได้ตัวนี้ขนาดเราตัวใหญ่กว่าเยอะเลยนะ วิทยาศาสตร์ของปลานะครับ <laughs> ที่ร้านค้าวิทยาศาสตร์นั้นมี starter pack Cheap most popular strongest ปลาที่แข็งแกร่งที่สุดคูณ damage เพิ่มขึ้นใช้ได้ตลอดไม่มีวันหมดอายุโอ้ อันนี้สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงเพิ่มโชคเพิ่ม damage 200% โอ้โห โอ้โห 12,000 13,000ครับทำไมมันแพงอย่างนี้สัตว์เลี้ยงอันนี้สุ่มได้ เอาละครับทุกคนครับผมว่าจริงๆแล้วเรานั้นสามารถกลายเป็นปลาที่แข็งแกร่งที่สุดได้ ด้วยการคูณ 2,000% นะครับ Strongest 800 Robux ครับผม ผมว่าผมไปเร็วแน่นอน <laughs> วิทยาศาสตร์สุดแข็งแกร่งของเรานั้น ปลาที่แข็งแกร่งที่สุดระดับ God นะครับเมื่อกี้ แล้วเราซื้อ damage เพิ่มขึ้นไปด้วย damage 150 Robux คูณ2 damage คูณ4 damage ใช้ได้ตลอดไม่มีวันหมด อีกสักหนึ่งแล้วกันอีกสักหนึ่ง คูณ8 900 Robux อ้าวทำไมซื้อไม่ได้ ปลาที่เราซื้อมาคืออันนี้โอ้โหอันนี้คือ damage เหรอ damage 28 ล้านเลือด40 ล้านครับ ครับผม <laughs> ทีเดียว ปึ๊บ เป็นไงเป็นไง ปึ๊บ ได้ร่างใหม่มาแต่เราไม่กลาย มีสัตว์เลี้ยงเอ้าแล้วกลายร่างทำไมเนี่ยปลดล็อกมายังไม่หมดเลยฮะโซนแรก World 1 World 2 World 3 World 4มี4 World ด้วยกันโอ้โห ล็อกได้ไหมเนี่ยไม่ให้เปลี่ยนตัว จบโอ้ทำไม damage น้อยจัง เดี๋ยวนะอันนี้พันกว่าเองนะ เฮ้ยเลือดพันกว่าเองนะ damage เรา8 ล้านเอ้ย28 ล้าน damage เรา28 ล้านแต่เมื่อกี้ตัวนั้นพันกว่า เนี่ย 1,200 ลบ700 what เฮ้ยมันกลายเป็น damage ของปลาปกติเหรอ มันควรจะเป็น damage ของตัวนี้สิ เนี่ยกลายเป็น damage ของปลาปกติ อะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนออกเกมเข้าใหม่ก่อน เอาใหม่ นี่ไง เฮ้ยทำไม damage เป็นอย่างนี้ล่ะ เราซื้อคูณ6ไปแล้วซื้อสัตว์เลี้ยงสักตัวแล้วกันเพิ่ม damage อันนี้ damage โอ้โหเยอะไป <laughs> ราคาเยอะไปคูณ 200% damage เพิ่ม 200% อันนี้ damage เพิ่ม 400% เอาตัวนี้แล้วกันพอแล้ว ตัวธรรมดาพอได้นกฮูก magic มา บวก damage 200% ที่เหลือบวก 20% อันนี้เพิ่มเลือดอันนี้เพิ่ม XP เพิ่มโชคไม่เอา เอาเพิ่ม XP ดีกว่า เฮ้ยไม่โดน เพิ่ม damage 400% ดูหน่อย ทีเดียวเหมือนกันโอเคครับ ได้ปลาตัวใหม่มากลายเป็นตัวนี้ ปลาไหลเจ้าอิว ปลาสีแดง กินให้หมดในโซนนี้หมดหรือยัง ปลาโซนนี้หมดหรือยัง เหลือตัวหนึ่ง เหลือตัวหนึ่งสุดท้าย โอ้ตรงนี้คือ gem อ๋อที่เปิดสัตว์เลี้ยง rebirth พลังโจมตีเพิ่มขึ้นเลือดเพิ่มขึ้น XP เพิ่มขึ้น 9% rebirth level จะหายไป rebirth มา รีบ rebirth ก่อนโอ้ผมกลายมาเป็นตัวเล็กอีกแล้วครับ damage 28 ล้านของผมนั้นผมสามารถสู้กับตัวนี้ได้เลยไหม นี่แน่28 ล้านครับผม <laughs> 28 ล้านผม <laughs> แล้วที่ซื้อคูณ damage ไปนี่คือทำงานหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะเนี่ย คูณ6ไปคูณ8เนี่ย อันนี้มีคูณ8 damage อ๋อตรงนี้เหมือนเดิมถ้าซื้อสัตว์เลี้ยง3ตัวอันนี้ล่ะ สุดท้ายแล้วสุ่มสัตว์เลี้ยงมา3ตัว ได้ ซ้ำกัน2ตัว Flame Bringer คูณเท่าไหร่อ่ะไม่บอกอีกโอ้จะรู้ไหมล่ะปกติชี้ดูได้ใช่ไหมอันนี้ไม่ขึ้นครับ ตัวเดิมก็ไม่ขึ้นเกมบั๊ก ปลาครบหรือยังตรงนี้ ดูสิ ขาดอีก3ตัวเหรอ ขาดอีก3ตัว ต้องเลเวล16ก่อนถึงจะไปได้โอเคครับ ครบหรือยัง ปลาครบแล้วครับนี่คือตัวสูงสุดในโซนนี้ฮะปลาตาลายปลาลายตา เราต้องเลเวล16 16แล้วไปโซนต่อไป world ที่2ผมว่าน่าจะไปได้ไม่ไกลนะเพราะว่าเกมโกง Robux ตัวใหม่มา ในโซนที่2เพิ่งจะได้ตัวแรกมานะฮะตัวนี้ damage 1,800โอ้แล้วกว่าจะเปลี่ยนร่างแต่ละที นี่ขนาดสัตว์เลี้ยง3ตัวที่ซื้อมานะ โอ้โหยากมาก อันนี้ปลาโอ้อันนี้นี่ นี่นะ เมกาโลดอน นี่มันคือเมกาโลดอน เมกาโลดอนร่างโครงกระดูกใช่เลยตัวที่2ในโซนนี้ครับ ได้ปลาตัวใหม่มาอีกตัวนี้ดูเข้มข้น ดูน่าเกรงขาม สีเข้มมาก ไป เก็บจากตรงนี้ก่อน ตอนนี้เลือด 40,000 นะฮะ มาสู้ไปสู้ไป จริงๆสัตว์เลี้ยงน่าจะคูณ XP เยอะ คูณ damage เยอะ โมเดลปลาโอเคนะสวยดี นี่ 800,000 เป็นไงล่ะเมื่อกี้กัดจังเลยฮะโอ้โหยังไม่เปลี่ยนร่างเลยฮะ อ๋อเจ้าปลาหลอดไฟ <laughs> เอาใกล้24แล้วอีกนิดเดียว แล้วโซนนี้ปลาครบหรือยัง โซนนี้อีก3ตัวฮะโอที่2อัปเกรดคือ อ๋อใช้ gem อัปเกรดได้เพิ่ม damage เพิ่มเลือดเพิ่ม XP แล้ว gem ซื้อได้เหรอ โอ้ ว้าวจริงๆซื้อ gem ดีกว่านะ <laughs> ร้าน gem มาสุดท้าย จริงๆอัปเกรดเพิ่ม XP ไป XP เต็มไปเลยฮะ damage เต็มไปเลยเลือดเต็มไปเลย โอเคครับ gem เหลือเท่าไหร่ gem เหลือ 70,000เพิ่ม XP เพิ่ม damage โอเค ไหนนะ XP ไม่เห็นเยอะเลย อือฮึกลายร่างมาอีกตัวหนึ่งหลอดไฟที่สวยขึ้นสวยนะโมเดลใช้ได้ โมเดลดูดีมากอันนี้บอสเหรอ ใช่เจ้ากระดูกแมกมาทีเดียวครับ one hit kill เฮ้ยได้ item มาเมื่อกี้อันนี้ตัวใหม่ เป็นแมกมาเป็นแมกมาเป็นลาวา อะไรวิ่งอะไรเมื่อกี้อ๋อสัตว์เลี้ยงจริงๆต้อง rebirth นะแต่ว่าใกล้ปลดล็อกอีกโซนหนึ่งแล้วฮะ ไปอีกโซนหนึ่งก่อนดีกว่าปลาในโซนนี้ครบหรือยัง ขาดอีกตัวหนึ่ง โอ้สีชมพู หวานแหววมีความดุในความหวานเอาละโซนต่อไป ไปต่อเลย World 3เอ๊ะตรงนี้เลเวล24ยังไปไม่ได้แล้วทำไมขึ้น24ล่ะ นี่ เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ ปลาอะไรนี้เรืองแสงด้วยนีออน108 ล้านนะเนี่ย บอสล่ะ112 ล้าน อีกทีหนึ่ง สบายมาก ผมว่าซื้อ gem แต่แรกก็หมดเรื่องแล้วฮะ <laughs> เหมือน gem อาจจะช่วยที่สุด โอ้ กลายมาเป็นปลาปักเป้าฮะ น้ำแหลมมาก จะครบหรือยังโซนนี้ ขาดอีกหนึ่งตัวโอ้ไปเร็วอยู่ ตัวสุดท้าย โอเคครบแล้วครับ ตัวสุดท้ายโซนนี้โอ้เมื่อกี้ดูดีกว่าเยอะ <laughs> ยังไม่ได้ <laughs> เฮ้ยเลเวลมันเกินแล้วนะได้ปลาครบแล้วด้วย อ๋อยังไม่มา ครบแล้วครับ3โซน เอาแล้วทำไมมีปลาอยู่ตรงนี้ล่ะ เนี่ย เตรียมไว้ก่อนเหรอ เดี๋ยวนะ <laughs> teleport ได้ teleport แล้วตกมิติไปเลยอ่ะโอเคครับนี่คือ map กลายร่างนะฮะที่ไม่น่าเสีย Robux ไปเลยโอ้ตัวนี้เท่กว่าเยอะเลยอ่ะ โอ้ อ่ะโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ